สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ เสี่ยก๊อฟ ผู้บ่าวรูปหล่อ <laughs> เปลี่ยนกันพูดละสิบเที่ยวป่ะ อืม ไงกุ๊บ อ่ะเมื่อนี้พาพี่พาน้องมาชม อ่ารถล้อๆรถแรงๆพี่น้อง อ่าเมกา เสียออดนะครับ ตัวนี้ เจ โอ แปด ซี พี่น้อง อินตานการยาง เป็นงานเที่ยวงานถ้อยพี่น้องนี่ถมสานะครับ เทกันจะจ่อเลยพี่น้อง อยู่กับพี่ซี่ สองร้อย นะครับ เจ้าคุณปูเฮาฝาสิทธิ์มันนี่เป็นผู้ คุมคนทนจัดให้ทีมงานนะครับ อยู่ทางบ้านหวายพี่น้อง อ่า เอา ไปแล้วครับ อืม อ่ะ นี่ก็ อันนี้ก็แปดซี่พี่น้อง เสียผู้ดิน โอ้เอาก๋วยเตี๋ยวไงครับเออเออเอา เมื่อนี้พัดเปลี่ยนหมุนเวียนพี่น้องอ่าสำหรับทีมงานของเฮา อ่ามีสี่ขั้นนะครับ อ่าเทียละสองเทียละสองนะครับ อ่าผู้ละสิบเที่ยวสิบเที่ยวพี่น้อง แต่งได้สวยมากเลยพี่น้องเอ้ย เห็นรถล้อเห็นรถเท่ว่าไรผมนี่ เอโอแปดซี่พี่น้อง เสียผู้ดิน อืม จัดเต็ม อ่า ลอกบางๆครับ บ่ได้ลอกหนาเนาะครับนี่ อ่าแมคโครต้อง อ่ากวดกองกวดกองซะก่อนเนาะครับ อ่าลอกบ่หนาเนาะครับ อ่าจังสีจ้วงได้เนาะครับต้องลอกไปกองไว้ซะก่อน อ่า ดินแห้งครับพี่น้องเบิ้งโลดครับ ไงคุบเลย เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆพี่น้อง อ่าอากาศก็ ร้อนเนาะครับสวยมากหรือว่าเที่ยงนี่ ช่วงเช้านี่หนาวจนสะบั้นนะครับ เย็นแห้ง สายๆมามีแดดมีหยังก็รู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆพี่น้อง เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งนะครับพี่น้อง ถืออกถือใจก็กดไลค์ให้น้ำแน่เด้อพี่น้อง นะครับ เจ้าคุณปู่นี่ เป็นเครื่องโคมัสุเนาะครับ ร้อยยี่สิบห้าแรงมาหก วี เก้าสิบห้าครับ หกสูบ Direct Injection Turbo พุ่งจีนี่แปดสิบสามนะครับ ศูนย์จุดแปดสาม ลูกบาศก์เมตร โอ้ไงงองเลยพี่น้อง บ่หัว งอกวัดบัวอันผู้ขับแมคโครนะครับฝาสิทธิ์ เอา โอ้หมอก็ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียออดนี่ ไปมา อ่า อ่าทีมงานเฮายังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นสิกินข้าวเที่ยงตอนไหนบุ เจ้ก็ซื้อกับข้าวมาแล้วครับว่าหันนี่น่าจะ อีกคนละเที่ยวสองเที่ยวน่าจะหยุดกินข้าวซะก่อนเนาะครับ โอ้ ดังบ่เป็นซ้อเบิดบ่พี่น้องเอ้ย อ่าฝาสิทธิ์นี่แห้งสิรับเต็มๆครับเพราะว่ารถเพิ่นบ่มีแอร์ แม่ <laughs> บ่เห็นหยังเลย <laughs> ต้องไปอยู่เทิงๆเนาะครับ อืม อึ๊บโอ้ อ่ะเบิ่งชม รถล้อกันนะพี่น้องนี่ เอวแปดซี่เนาะครับ อืม เออไป อืม เออเอาเอา อ่าแต่หน่อยแต่หน่อยคันเร่งนั่นน่ะ อ่ะเกาครับเกา อัน นี้มาแต่ทางชุมพลบุรีครับสำหรับเจ้า อ่าแปดซี่ตัวนี้อ่า ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะครับเป็นผู้จัดสร้างมา ของเสียผู้ดินนะครับ เค โอ แปด ซี นะครับสองร้อยสิบแรงม้าพี่น้อง เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ อืม อ่าลอกหน้าถมสาพี่น้อง อยู่ทางบ้านหวายนะครับตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา ผู้เว้าผู้จาสู้พี่สู้น้อง ฟังกับมื้อนี้ช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งนะครับ อ่าเป็นผู้เว้าผู้จาสู้พี่สู้น้องได้ฟังกันนะครับ อ่าขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เขามาติดตามมาชมคอยให้กำลังใจนะครับ อ่าบ่ลืมบุญคุณของพี่ของน้องนะครับ เดี๋ยวสิ สรรหา หาคลิป มันมัน มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งหม่องเพิ่นเอาดินไปเทกันนะพี่น้องถมสาเนาะครับ โอ้สติกเกอร์โอ้สมบัติดั้มซิ่งก็มีตัวนี้ อ๋อ รูปหล่อขนาดพี่น้อง เค โอ แปด ซี อ่ะบ่ไกลกันได้พี่น้อง นี่นะครับ โอ้ลมแห้งลมแห้ง อ่ะมาเบิ่ง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ คูโบต้า ตัวแรงนะครับรถยอดนิยมครับรุ่นนี้ โอ้ แห้งขนาดเลยครับ นี่ น่าจะถมเสมอถนนนะครับ อืม โอ้โห ไงกุ๊บเลยพี่น้อง <laughs> โอ้เหลือพึ่งยังบ่ทันเคิงเลยครับ เลิกพอสมควรนะครับน่าจะอยู่วังร้อยเที่ยวเนาะพี่น้อง จังสิเต็มนี่ เดี๋ยวนี้ตกไปประมาณ สี่สิบกว่าเที่ยวนะครับ เกือบสี่ห้าสิบแล้วหรือสี่ห้าสิบแล้วมั้ง นะครับเบิ่งเบิ่งแล้ว อ่านิ่มๆครับนิ่มๆ อ่า ตี ตีนหนักๆแน่ตีนหนัก โอ้ <laughs> อ่า นั่นละ อืม อ่า นิดบ่ เดี๋ยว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  เลย อ่ะต้องระวังสายไฟเนาะครับ อ่า ลั่นขนาดพี่น้องเอา สำหรับวันนี้คลิปนี้ลากันซ้ำนี้ละพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพอกับทีมงานของเฮาใหม่นะครับ ทีมงานก็สิกินข้าวพอดีละพี่น้องนี่บ่ายโมงกว่าแล้วครับ อ่า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับ อ่าเดี๋ยวล่าด้วยเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับคูโบต้า อ่าโชเฟอร์จักซื้อวางไหนบุป๋าหยังบุนี่ผมก็บ่ได้ถามซื้อเพิ่นนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันไหมพี่น้อง อ่า สุขภาพแข็งแรงพี่น้องมีเงินทองใส่กันหลายๆครับ สวัสดีครับ